The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in.
ก็วันนี้น้องมิ้นนะคะ จะต้องย้ายบ้านไปอยู่โตเกียวอีกคนนึงแล้วค่ะ เมื่อคืนก็อาบน้ำให้น้องเรียบร้อยค่ะ อาบน้ำก่อนย้ายบ้านจะได้ตัวหอมๆเนาะ แต่จริงๆแมวเนี่ยไม่ต้องอาบน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาแบบทำความสะอาดขนของเขาเก่งอยู่แล้วค่ะ ถ้าแบบไม่ป่วยไม่เปื้อนไม่อะไรจริงๆไม่จำเป็นต้องอาบค่ะ วันนี้ก็มีแขกอีกคนนึงมาพักที่โรงแรมของเรานะคะ น้องหลุย น้องหลุยนี่เคยมาแล้วนะคะ หลายครั้ง ทุกคนลงลูกลง ทุกคนมาทำไมครับ ไปลงกันลูกปะ มีของมาส่งนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แบบ เอ่อ ควบคุมแคลอรี่ค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ค่ะ เขาแบบจะมีเป็นเซตให้เลยนะคะ อันนี้คือแบบ เช่นนี้นะคะ มันจะแบบว่าปริมาณแคลอรี่จะประมาณ ประมาณ สามร้อย ค่ะ สามร้อย นิดๆ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบสารอาหารครบถ้วนโดยนักโภชนาการได้คำนวณอะไรมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้คือกินอาหารนี้นะคะ จะแบบรู้สึกว่าตอนนี้ก็น้ำหนักลดลงไปประมาณ สอง กิโลแล้วค่ะ ก็คือตอนเช้าจะกินข้าวเซตอันนี้กับ กับข้าวสวยแบบปริมาณสักถ้วยหนึ่งอะค่ะ แล้วตอนกลางวันก็อาหารเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตอนเย็นก็แล้วแต่ว่าเด็กจะไปกินที่ไหน แต่ก็พยายามไม่กินเยอะค่ะ เสื้อผ้าจะได้แบบดูไม่อัดแน่นนะคะ นี่เราก็แค่เอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ เซตหนึ่งแบบนี้ค่ะ จะตกประมาณกล่องนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะก็จะเขียนมาบอกเลยว่านี้มีปริมาณแคลอรี่ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็เป็นเซตซาบะย่างนะคะ อันนี้คือก็กินทั้งบ้านค่ะ บางทีดิคุเขาก็อยากกินปลาอยากกินอะไรเขาก็มาบอกว่าจะกินอันนี้กินนี้หรือของป้าป่าก็กินนะคะ ก็แบบ อ้าว แล้วทำไมไม่ทำเอง ไปซื้อทำไมให้เสียเงิน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือทำอาหารไม่อร่อย แล้วก็ไม่มีใครกินด้วยค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีเวลาที่จะทำอาหารด้วยค่ะ เวลาแต่ละวันมันหมดไปเร็วมาก ถ้าไปทำอาหารนี่คือสงสัยจะไม่ได้ทำงานทำอะไรเลยค่ะ แบบนี้มันก็จะสะดวกนะคะ เราก็ซื้อแบบนี้ ป้าป๋าก็โอเค ป้าป๋าก็ชอบว่าร้านนี้ทำอร่อยค่ะ ก็ทำอร่อยกว่าบีทำเยอะอะค่ะ
In my arms, you sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone.
ก็อาจจะมีคนสังเกตนะคะว่ารถบ้านเราอะเลขเดียวกันหมดเลยคือหนึ่งหนึ่งแปดแปดค่ะ คือเลขกันเนี่ยนะคะ เลขทะเบียนรถเนี่ยที่ญี่ปุ่นเราสามารถขอได้นะคะ เลขอะไรก็ได้ค่ะ จะแบบเก้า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 ก็ได้ค่ะ แต่ป้าป่าเขาเลือกหนึ่งหนึ่งแปดแปดเพราะว่าเลขหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดเนี่ยถ้ามันสามารถตีเป็นตัวอักษรได้นะคะ ก็จะอ่านว่าอีปะป้าหรืออีฮะหะ ซึ่งมีความหมายว่าคุณพ่อที่ดีและคุณแม่ที่ดีค่ะ แปลความหมายได้สองอันเลย ก็เลยเป็นที่มาของเลขหนึ่งหนึ่งแปดแปดของบ้านเรานะคะ
Spin forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can't do anything. Just give me a mountain to climb. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place.
เด็กเล็กลูกเจสซี่นะคะ ก็แข็งแรงทุกคนแล้วค่ะ น้องนาเนียเมื่อวานก็กลายเป็นเด็กแบบแข็งแรงขึ้นมาเหมือนพี่ๆน้องๆแล้ว ก็สรุปได้ชื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวดูทีละตัว คนนี้ใครเอ่ย มาดูหน้าก่อนนะคะ อ๋อ คนนี้น้องนาน นี่น้องนาเนีย แต่มีปัญหานิดนึงว่านาเนียเขาแบบปลายเท้างุ้มอะค่ะ คิดว่าก็คงต้องแบบเดี๋ยวไปปรึกษาหมออาจจะต้องแบบค่อยๆช่วยดัดไป คนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ชื่อน้องนอร์แมน นอร์แมนหิวนมเหรอครับ นอร์แมนกินนม แล้วก็เด็กผู้หญิงแบบตัวลายๆหน่อยค่ะ มีลายนิดนึง คนนี้น้องโนลา โนล่านะคะ โนล่า แล้วก็น้องเด็กผู้ชายผิวเข้ม น้องตัวเข้มคนนี้ น้องโนเอล โนเอลครับ
The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me.
อันนี้คือเราต้องแกะตัว figure ออกจากกล่องนะคะ เพราะว่ามันจะกินที่ค่ะ ลูกค้าเขาต้องการให้แกะออก แล้วก็เอาแต่กล่องพับ แล้วก็แต่ตัวนะคะ เร็วก็จะได้ดูว่ามี figure ออกใหม่อะไรยังไงบ้างพอดีนี่ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ ยูตะ น่ารักจังเลย
これだよ、このやつ。
อ๋อ กล่องใหญ่มาก ส่วนตัวนั้นจิ๋วเดียว กล่องซะใหญ่เชียอ๋อ ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น figure ที่เอาไว้สำหรับนั่งบนฝา พวกมาม่าคัพมาม่ามาม่าคัพอะค่ะ คือแบบเวลาใส่น้ำร้อนเข้าไปนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปนั่งให้ฝาไม่เปิดว่างั้นค่ะ อย่างนี้นี่เอง ริคุนี่ยังทำการบ้านไม่เสร็จนะคะ เลโอกับลินาก็มาเล่นกันก่อนเดี๋ยวมาม่าไปรับลูกค้าก่อนนะ หนูก็เล่นกันไปรออยู่นี่นะ วันนี้ป้าป่ายังไม่ไปทำงานนะคะ ยังหยุดถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ พักยาวๆเลยนะคะ ส่วนบีก็ออกไปรับลูกค้ามารับแมวที่สถานีฟุโซค่ะ สถานีใกล้บ้านนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนมากเลยค่ะ อยากให้ฝนตกอีกแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีแล้วนะคะ ก็อีกประมาณสักสิบนาที ลูกค้าก็น่าจะมาถึงค่ะ เราก็ต้องแบบมาเผื่อเวลาไว้ก่อนนะคะ มาเร็วดีกว่ามาช้าค่ะ ก็อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมเขาซื้อแมวแล้วเขาต้องมารับถึงที่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ แม้ว่าเขาจะแบบอยู่โตเกียวอยู่ที่ไหนก็ตามทำไมถึงไม่ส่งเครื่องบินหรือว่าไม่ส่งทางรถอะไรไปใช่ไหมคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมีกฎหมายนะคะ บอกว่าการซื้อขายสัตว์เลี้ยงสิ่งมีชีวิตเนี่ย ทั้งผู้ซื้อผู้ขายจะต้องแบบซื้อขายต่อหน้ากันนะคะ แบบว่าจะมาแบบซื้อทางอินเทอร์เน็ตเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องมาถึงที่เพื่อมาดูตัวน้องแมวน้องหมาจริงๆ แล้วก็ ต้องมาที่ที่เป็นเอ่อฟาร์มนั้นๆ หรือว่าที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนั้นๆค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ว่าแบบสมมติส่งใช่ไหมคะ ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วแบบอุ๊ยรูปน่ารักมากเลย สั่งซื้อเลยแล้วก็ให้เขาส่งไปที่บ้านเงี้ย แล้วพอไปถึงแบบหน้าไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาได้ค่ะ ยิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงมัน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 ไม่ใช่สิ่งของอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าให้มาเจอที่ที่ฟาร์ม หรือไม่ก็ที่ร้านค้าสัตว์เลี้ยง ร้านขายสัตว์เลี้ยงเลย แล้วก็ดูตัวจริงตรงนั้นเลย แล้วก็ตัดสินใจซื้อขายกันตรงนั้นอย่างนั้นค่ะ ก็คือแบบว่าป้องกันปัญหาต่างๆที่ตามมาได้อย่างดีค่ะ และคือแบบมันก็ทำให้เรารู้นะคะว่าเขาจะต้องแบบอยากได้อยากเลี้ยงเด็กของเราจริงๆอะค่ะ ถึงแบบว่าทุ่มเทแบบว่าไกลแค่ไหนก็มาเพื่อมารับ บางคนแบบคือจริงๆต้องมาดูด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าของบีสามารถดูทางวิดีโอคอลได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสามารถวิดีโอคอลกันก่อนได้ แล้วมารับค่อยมารับทีเดียว แต่บางคนก็แบบอยากมาเจอน้องมาทุกเดือนเลย เพราะว่ากว่าเราจะให้น้องย้ายบ้านคือสามเดือน บางคนมาแบบมาทุกเดือน ทั้งนั้นที่อยู่โตเกียว แต่นั่งชินคันเซ็นไปกลับมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่จะเลี้ยงน้องมากๆ คือคือรักรักเด็กเรามากค่ะ ตรงนี้ก็ทำให้เราแบบเออสบายใจในจุดหนึ่งนะคะ
Summer City, there's no place on earth I would rather be.
ก็มาส่งน้องมิ้นนะคะ ขึ้นรถไฟไปแล้วค่ะ บ้านเราก็เงียบเหงากันอีกแล้วนะคะ จนกว่าลูกเจสซี่จะโตค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นของฝากที่เขาเอามาฝากจากเลโอดูซิจากที่ไหนรู้ไหม เลโอเดาไม่ถูกหรอกว่าจากที่ไหน แม้ว่าเขาจะไปอยู่โตเกียว แต่ว่าเขากลับไปเยี่ยมบ้านช่วงปิดโอบงเนี่ยค่ะ แล้วก็กลับมันมารับนี่เลยเลยมารับต่อที่โตโตริจ้า
亀甲屋って書いてある。
อืมโตโตริ
なんか亀っていう感じと、こう、ほら。
เป็นของฝากจากจังหวัดโตโตรินะคะ
鳥取
อืม ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีทะเลทรายค่ะ
鳥取砂丘がある。こ鳥取砂丘。
แล้วก็เป็นจังหวัดที่บีเคยไป เพราะว่ามี เขาเรียกว่ามีอะไร มีเมืองของเกเกเกะโนคิทาโร่นะคะ
んあれなんか鳥取砂丘があるところ。
อืม
鳥取砂丘があるところ。
เออใช่ใช่ซากิว เมื่อกี้เขาพูดอยู่ว่าซากิวมาก็ซากิวคืออะไรอ่ะ อ๋อ ทะเลทรายที่เขาหมายถึง <laughs> เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นด้วยแหละ
あ、聞いて破っちゃった。はい。これ。
ขนมโตโตริจะเป็นอย่างไรนะ
なんか、バラバラ。あ、ジジ、ジジ、間違えそう。目が。メル
นี่นะไม่เป็นไรขนมอืมขนมอะไร
何これ。
ขนมญี่ปุ่น
冷凍したものしか取れるわ。
อุ๊ย อะไรอะเลโอ มันดูแปลกๆแหละ
何これ。にじゅっ世紀。
มันเป็นนุ่มๆมาลูก
明治。
เป็นของดังของจังหวัดโตโตริเหรอ อื
行かない。
อะไรอะลูกหึโมจิเหรอลูก
うん。
เหมือนอ๋อขนมแบบมันน่าจะสไตล์แบบนุ่มๆหวานๆแป้งๆขนมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
じゃあよ。
เป็นขนมที่แบบเพิ่งเคยเห็นนะคะไม่รู้อะไรเพิ่งเคยเห็นเลยแบบนี้
雨。
เหมือนเหมือนเหมือนน้ำตาลน้ำตาลอ่ะน้ำงงงไม่เคยกินแต่หวานหวานอร่อยอร่อยน้ำตาลน้ำตาลค่ะ
Do anything, just give me a mountain to climb. You sing. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
มามาไปอีออนนะไปไหม
いいな、待ってって一緒に。これ持ってって、これ。
คือที่เราต้องไปอีออนนะคะเพราะว่าเราต้องเอากางเกงป้าป้าไปตัดค่ะแล้วคนอื่นไม่ไปนะคะมีแต่ลีน่าจะไปเมื่อกี้ฝนตกลงมาแรงมากเลยนะคะเนี่ยนี่ดีค่ะพอเราจะออกจากบ้านก็แบบหยุดขึ้นมาหน่อย
As long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
มาถึงอีออนแล้วค่ะเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอีออนเลยนะคะ
The great yellow sun is reflecting in your
อืมเสื้อน่ารักเนาะเสื้อเชิ้ตหมีพูห์ค่ะ
なんだ。
ผ้าลื่นๆด้วยเหมือนจะแบบใส่แล้วเย็นๆอืมเสื้อคุโรมิเนาะน่ารักเนาะหมาหมาก็แบบเลยวัยจะใส่อะไรแบบนี้แล้วอะสิ
これ何よ。
เดี๋ยวก่อนอื่นเราเอากางเกงป้าป่ามาตัดขาก่อนนะคะอันนี้เป็น Eco Bag นะคะหน้าตาน่ารักมาก
あ、これだよ。
แมวดำคืออันนี้เหรอลูกเอ้ยน่ารักอ่ะอืมน่ารัก
似てる。え、これかわいいよ。袋。黒し。
ป้าป้าเขาว่าอยากกินสเต็กนะคะ เลยให้มาซื้อที่ร้านนี้ค่ะ นั่งรอแป๊บหนึ่งลูก คือป้าป่าเขาเป็นคนชอบกินเนื้อนะคะ ไม่กินสเต็กก็กินเนื้อย่าง หรือไม่ก็ข้าวหน้าเนื้อค่ะ เขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เขาเลยว่ากินสเต็ก ซึ่งจริงๆเขาอยากกินร้านอื่นแต่ตอนพอดีมาอีออนก็เลยเอาสเต็กร้านนี้ก็ได้
Just mine. Feels like I can't do anything. Just give me a mountain to climb. You sing.
อันนี้สั่งโปเตโต้ไปฝากเลโอนะคะ
Get rid of all your sorrows.
นี่นะเขาบอกว่าเขาอยากได้กระเป๋าสตางค์นะคะ แบบแบบจริงจังค่ะ ไม่ใช่แบบเล็กๆน้อยๆ มันแบบอยากได้รูปแมว
Place on earth I would rather be.
これ開けやすい。ない。お化け猫。そうだよ。
Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around.
โอเค
えっと、今日はたい焼きお団子を作ります。
ก็เดี๋ยวเลโอเขาอยากจะทำขนมนะคะ ซื้อมาไว้นานแล้วลืมทำค่ะ แต่อันเนี้ยมันคล้ายๆกับที่เราเคยทำแต่ว่าแบบมันเป็นรุ่นใหม่นะคะ ต้องเอาปลาเนี่ยค่ะไปเข้าในในไมโครเวฟด้วยค่ะ
Summer city, you'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's
นี่เอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะคะ เหลือแค่ประกอบร่างก็กลายเป็นไทยากิช็อกโกแลต
あー、取れる、取れる。あ、やばい、これ崩れそう。熱い。
ได้ไหมอะลูก อันนี้ก็เหลือแต่ประกอบร่างนะคะ คือออกมาดูดีมาก
I found you today. It feels Like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around, your hand reaches mine. Feels like I can't do anything, just give me a mountain to climb.
でか、あ、やばい、手が、手が、手に手。
You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city.
เป็นรสอะไรอะลูกรสเหมือนดังโกะไหม อืมอ๋อเห รอ
You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
น้องจินนี่ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเนาะลูกเนาะแอบเหงาเนาะลูกๆหนูย้ายบ้านไปหมดแล้วหนูอยู่กับมะหม่าเนาะเดี๋ยวไปนอนกับมะหม่านะคะแต่ลูกๆหนูนะรับรองว่ามีชีวิตที่ดีสุดๆแน่ๆลูก
All your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin
อันไหนคะลินะทำอะไรคะอันไหนคะอันไหนคะอ๋อมันมันติดมือหนูเหรอ
in my arms.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place.